สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอยู่แล้วที่ช่องเบิร์ดรถมือสองเกรด A นะครับ มาครับแชมป์ TRD มาแล้วนะ ใครที่กำลังมองหาแชมป์ TRD สีดำอยู่นะครับผมคันก่อนหน้านี้ TRD นะ สีขาวพี่ๆบอกว่าอยากได้สีดำมาแชมป์สีดำมาแล้วนะครับ คันนี้เป็น Fortuner โฉมแชมป์นะครับ ปี 12 นะครับ 3.0 4 wheel แชมป์นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 178,000 นะ คันนี้ได้สีดำสภาพสวยๆ แบบนี้เลยนะครับผมราคาอยู่ที่ 689,000 บาทนะครับผมได้สภาพสวยๆ TRD ชุดแต่งเต็มคันแบบนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับว่า TRD ตัวนี้สวยยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาชมนะครับ กระจังหน้าแชมป์โครเมียมสวยๆนะ ไม่มีริ้วรอยเลยครับผม รถเป็นรถมือสองคลาสเกรด A นะครับ ที่ผมเอามาให้พี่ๆดูนะ โคมไฟหน้าใสๆเลยนะครับผมได้โคมหลอดลูกแก้วแล้วนะครับผมเป็นโปรเจคเตอร์นะ นี้มีที่ฉีดน้ำด้วยเห็นไหมครับ ไฟหน้าตัว TRD นะ ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้วด้วยนะครับผมสเกิร์ตหน้า TRD ครับผมของแท้โรงงานนะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆเลยนะ เป็นฮาโลเจนนะ นี่ มีกระจกมองมุมด้วยครับผมสวยๆเลยนะคันนี้มีจมูกด้วยครบๆนะ ดูบึกบึนมาก บอดี้ถือว่าโดยรวมสวยครับสีดำสวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตรงซุ้มล้อกันบ้าง นี่ซุ้มล้อครับซีลแน่นๆนะ ไม่มีรอยแกะเลยครับ สวยจริงนะคันนี้ใครที่มองหาตัวแชมป์นะ TRD นะคันนี้ตรงรุ่นเลยนะ สติกเกอร์ TRD ติดครบครับผมเดี๋ยวเรามาดูล้อบ้างตัวนี้สวยจัดเลยนะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กเดิม TRD นะครับ เป็นสีเทาเข้มนะครับผมสภาพแท้เดิมโรงงานได้ยางมิชลิน Primacy SUV นะ ปี 20 ใช้ยาวๆนะครับผมสามารถใช้ได้ต่อนะตัวนี้ เดี๋ยวมาดูช่วงล่างนะครับ นี่ช่วงล่างเดิมๆ สวยกริบ เดิมจัดเลยคันนี้ กระจกมองมุมนะครับผมขอประทานโทษครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีดำนะครับ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมติดคิ้วกันสาดข้างให้ครบเลยคันนี้ นี่ราวหลังคาครบๆนะเผื่อพี่ๆคนไหนสายเที่ยว สายขนสายแคมปิ้งสามารถใส่ rack หลังคาแคลิบอยเสริมได้เช่นกันนะครับผม กระจกสีบาร์นะครับ เป็นกระจกแท้เดิมโรงงานนะครับผมมีระบบกันขโมย Toyota Auto Alarm ด้วยนะ ครบๆเลยนะคันนี้ติดฟรีมาให้แล้วนะ มาดูภายในกันดีกว่า นี่ภายในนะครับ เบาะหนังสีเบจ TRD นะ นี่เขาจะมีตรงเบาะเขียนอยู่เลยว่า TRD Sportivo นะ สวยมากนะสีเบจนะ เราจัดสปาชุดใหญ่ให้แล้วนะ คันนี้ซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวครับ รถเกรด A ครับผม คันนี้มีหน้าจอแล้วนะครับ มีกล้องมองถอยนะครับ ได้แอร์ออโต้นะครับผม เกียร์ออโต้ฐานเกียร์สวยๆ ใหม่ๆ หัวเกียร์สวยมากนะ ตัวระบบ 4 wheel ตัวนี้เป็นระบบ 4 wheel แบบ full time นะครับผมไม่ใช่ part time นะครับ ถ้า part time จะเป็นตัวใหม่ๆนะ ได้พวงมาลัยเป็น multifunction เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาพร้อมตัว cruise control ด้วยนี่ cruise control นะ เพราะว่าผมเห็นตรงกระจกข้างเนี่ยครับ Fortuner ทุกคันที่มี cruise control เขาจะเขียนอย่างนี้นะ ว่า cruise control โอเคครับ กระจกนะครับ ปรับพับเก็บไฟฟ้าครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมนี่มีที่ฉีดน้ำลงกระจกข้างหน้าด้วยนะ ครบเลยตัวนี้ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันครับผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะ แชะเดียว 178,898 นะครับผม ตัวนี้นะ เครื่องฟิตฟิตเลยฮะ เป็นเครื่อง 3.0 ดีเซล 4 wheel มาดูแผงประตูข้างบ้างครับผมนี่ ภายใน TRD สวยๆนะ เป็น Kevlar นะครับผม กระจกออโต้บานหน้านะครับ ไฟฟ้า 4 บานนะ คันนี้มีscuff plate นะครับผม นี่ 2 ชิ้นเลยหนาๆนะ คันนี้สวยเดิมจริงนะ มีผ้ายางแท้เดิมโรงงานมาให้แล้วนะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะครับ ฝั่งเฉพาะคนนั่งนะครับ เดี๋ยวมาดูหัวน็อตบ้างนะครับผม หัวน็อตฝากระโปรงนะครับผมเดิมๆครับผมไม่มีถอดแกะทำสีครับพี่ๆ สวยจัดเลยนะคันนี้ใครที่มองหานะ แชมป์สีดำนะ TRD คันนี้ผมบอกเลยสวยตัวจริงสวยมากนะ พี่ๆคนไหนนะครับ ต้องการมาดูรถตัวจริงมาหาเบิร์ดได้เลยที่สนุ๊กคาร์นะครับ ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะครับ ผมอยู่ติดถนนใหญ่ร่มเกล้าเลยนะครับผม แต่ถ้าพี่ๆคนไหนนะครับ ต้องการรถคันนี้แต่อยู่ต่างจังหวัดนะ ซื้อขายกับผมได้ครับผมโทรหรือ add ไลน์มาหาผมก่อนได้ที่เบอร์ 095-583-4840 นะครับ ผมมีบริการไฟแนนซ์นะครับ นัดเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะครับผมถ้าไม่สะดวกมารับนะครับ เรามีบริการรถสไลด์ไปส่งให้ด้วยนะครับ ต้องการมาดูรถตัวจริงมาหาได้นะครับที่สนุกคานะ คันนี้สวยจริงนะ อยู่ไม่นานแน่นอนนะ แชมป์สีดำสภาพสวยๆนี่เพดานสวยๆนะ อ้าวเพิ่งเห็นคันนี้เจ้าของเดิมใส่จอมาให้ด้วยนะFortuner เป็นไงครับ ครบเลยนะคันนี้ 689,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้รถครอบครัวน่าขับแบบนี้ไปเลย ดูท้ายรถกันบ้างนี่ สปอยเลอร์ TRD สภาพท้ายสวยๆนะ กันชนท้าย TRD สวยเดิมโรงงานนะครับผมตัวนี้มีระบบ VSC แล้วนะครับผมช่วยควบคุมการทรงตัวของรถนะ TRD Sport นะครับ สติ๊กเกอร์ 3.0 นะครับ D4D ติดครบนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ 4 wheel full time นะครับ ติดครบเลยเป็น scuff plate ข้างหลังติดมาให้แล้วนะครับผมไฟท้ายนะครับ ลูกแก้วนะครับ กลมๆ สีแดงแบบนี้สวยๆ ไม่มีริ้วรอยเลยครับผม สวยมากคันนี้นะ เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูครับพี่ๆ ภายในสวยกริปมีถาดท้ายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าแม่แรงอยู่ครบไหม แม่แรงอุปกรณ์ต่างๆอยู่ตรงนี้ครบหมดเลยนะครับผมภายในกว้างๆเลยนะครับเบาะ Fortuner เป็นเบาะพับแขวนนะพี่ๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพี่พอดีถือกล้องอยู่มือหนึ่งนะเดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ นี่ครับพับเก็บตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็ดึงตรงนี้ขึ้น ใช้แรงนิดนึงนะครับปุ๊บ นี่ครับพี่ๆขอประทานโทษครับ แล้วก็เอาตรงนี้ครับเกี่ยวอึ๊บขอประทานโทษครับ อ้าวโห จับกล้องมือหนึ่งมือหนึ่งจับเบาะนะครับ <laughs> เลย ภาพเลยสั่นนิดนึงครับขอประทานโทษนะครับ นี่ภายในสวยกิ๊บ หัวน็อตนะครับ ประตูท้ายไม่มีถอดแกะทำสีให้พี่นะใครที่มองหารถสวยเดิมคลาสเกรด A อยู่คันนี้นะผมบอกเลยตรงสเปคแน่นอนครับพี่ 3.0 4 wheel full time นะครับผมไมล์178,000นะครับมาที่ผมไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนครับไม่มีกลับไม่มีกอนะ 689,000 บาทนะได้สภาพสวยเดิมแบบนี้ไปเลย ยางสวยๆล้อสวยๆทั้ง4วงกันนะคันนี้นี่ให้ดูเลยชัดทรงชัดซีด้านใต้ ดูคลิปนี้เสร็จพี่ๆตัดสินใจได้เลยนะครับผม แน่นๆเลยซุ้มล้อ ภายในสวยทุกมุมดูกันทุกมุมนะ ภายในกว้างขวางมากนะช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวด้วยนะพี่ๆคนไหนมองหารถ7ที่นั่งใช้งานอยู่นะแล้วชอบสีดำด้วยผมบอกเลยคันนี้คุ้มมาก คอนโซลสวยๆครับผม ภายในกริปเลย หัวน็อตนะครับประตูครับฝั่งคนนั่งไม่มีถอดแกะทำสีครับพี่ โอ้เดิมสนิท โอเคครับเดี๋ยวเบิร์ดจะพาพี่ๆนะครับมารับชมรายละเอียดของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับผมไปดูกันเลย มาครับมารับชมห้องเครื่องกันต่อครับพี่ เครื่องสวยๆดำๆแห้งๆแบบนี้นะครับแต่ที่เพิ่งเปียกน้ำไม่ต้องตกใจนะครับผมพอดีผมรีวิวรถตอนเช้านะเมื่อคืนฝนตก สภาพสวยจัดเลยนะตัวนี้เดี๋ยวพาชมเลยนี่ปั๊ม ABS สภาพสมบูรณ์นะปั๊มเดิมๆเครื่องแห้งจัดดูนะ แห้งมาก คานดงคานเดิมหม้อน้ำเดิมเลยนะคันนี้ฮะ689,000 บาทนะเบิร์ดการันตีความเดิมแน่นอนครับ หัวน็อตสวยๆครับผม คานสวยๆเดิมๆครับตรงๆครับ ไม่มีคดไม่มีงอนะผมมั่นใจได้นะรถผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนครับพี่นะ สำเนาเล่มไม่สูญหายโอนได้ปกติครับผมรถผมเป็นรถมือสองคลาสเกรดเอนะครับคานเดิมๆนะพี่ดูได้เลยนะคานเดิมหม้อน้ำเดิมทุกอย่างเดิมหมด แบตเตอรี่นะพร้อมใช้งาน โอเค แผ่นเพจนะครับผม ติดครบสติกเกอร์มอกติดครบนะครับกระโหลก ไม่มีเคาะครับ นะพี่คนไหนดูอยู่นะหารถเดิมนะดูคลิปผมจบนี่ตัดสินใจได้เลยนะครับพี่ๆฝาโปร่งแท้เดิมโรงงานนะครับมีสติกเกอร์นี้ติดครบนะครับผมแท้เดิมโรงงานดูตรงไหนนะดูตรงนี้นะจะมีตาปั๊มโตโยต้าอยู่ขอประทานโทษครับ ตาปั๊มอยู่ตรงไหนเอ่ยสักครู่นะ หาบ่เจออยู่นี่ โอเคตาปั๊มโตโยต้าอยู่นี้ครบเลยนะ แผงกันความร้อนนะครับผมอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับผม สวยๆเลย โอเคครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่มองหา Fortuner โฉมแชมป์ 3.0 4 Wheel อยู่คันนี้ไมล์ 178,000 เท่านั้นนะครับปี 12 ถือว่าไมล์วิ่งไม่เยอะเลยนะครับ โอเคคันนี้ 689,000 บาทนะใครมองหารถครอบครัว7ที่นั่งอยู่ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับผมฝากพี่ๆนะครับผมที่ชมคลิปนี้อยู่นะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบิร์ดนะครับเป็นกำลังใจให้เบิร์ดด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ๆคนไหนสนใจโทรหาเบิร์ดเลยครับ 095-583-4840 ครับวันนี้เบิร์ดไปก่อนนะครับและเดี๋ยวคันหน้านะครับเบิร์ดจะเอารถสวยๆแบบนี้มาให้พี่รับชมกันอีกนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม